ปล่อยกู
เอามีดมา
ช่วยด้วย
เอามีดมาสิ เอามีดมากู
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย
พอได้แล้วพอพอแล้ว
อย่าลูกอย่า อย่าลูก
ไอ้ลิเกปัญญาอ่อน ไปไป
ช่วยด้วย ช่วยด้วยโอ๊ย พี่ดาอย่าลูก
โอ้โห
อย่าอย่า ช่วยด้วย
ปล่อยปล่อยกู ไอ้ร่อนมันจานบินเลย
อย่าทำแม่เลยลูกแม่จะสงสารแม่ลูกแม่แก่แล้วลูก
พอแล้วเหนื่อยมากแล้ว
พี่ดา
ไม่มีมีดแต่กูก็ฆ่ามึงได้
อย่าลูก
ยังไงกูก็ต้องฆ่ามึงให้ได้อีแก
อย่าพี่ดา
ไม่ใช่สองมือกูนี่แหละบีบคอมึง
อย่าลูก
ให้ตายคามือกูเลย
ไม่ได้ แม่กลัวแล้วลูกอย่า
หนีไป นาตยาหนีไปแล้วหนีไปหนีไปนาตยาหนีไปแล้วเร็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 วนาตยาหนีไปแล้วหนีไปแล้วหนีไป
ไปไม่ไหวว่าเจ็บหัวเข่า
คนหนีไปสิ โอ้ย
อย่า อย่าลูก
เก่งมากเลย
อย่า
โอ้ยสติ เสียงดังเนี่ย รำคาญเหลือเกินนี่ก็ไม่ลุกสักที
เจ็บเข่าว่าไปไม่ไหว
ทำไมล่ะแกใช้เข่าทำอะไร เป็นไง
ไม่ได้
เออ
แม่กลัวนะลูก
มึงหลบได้ใช่ไหม มึงรอดไปได้
ทำอะไร
อีแกมึงตายแน่
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
อย่าลูก อย่า อย่าลูก
มึง
อ๋อตัวจะเสียใจแหวกน้ำมาแล้วแหวกน้ำมาแล้วดูท้องน้ำมาแล้วมันจะเก็บท้องตามมันติดเบียร์บุกท้องน้ำมาแล้วเบียร์บุกมาแล้วมันติดโอ้โหแหวกน้ำมาแล้วแหวกน้ำแล้วสู้แล้วสู้แล้วสู้แล้วโอ้โหแล้วเข้าเส้นชัย
ไม่เชียร์เรือไง
กูนั่งเฉยๆไม่มีอะไรทำ กูก็หาอะไรทำบ้าง
ไม่ได้
กูบอกว่าอย่ายุ่งไง
ก็นั่งเฉยๆเนี่ย
ใครมาจีอะไรกู
กุมารทอง
โอ้ไกล
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มีเสยด้วย
มึงทำอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
มึงพกอาวุธมา
ไหน
มึงเอาออกมาเดี๋ยวนี้เลย
อะไรเราไม่มี
มีด
ไหนมีด
เอาออกมาอะไร
ไม่ใช่มีด
แล้วอะไร
ดัมเบลห้าสิบปอนด์ ฟังไว้ เกินตัวไปเยอะ
พี่ดาอย่าทำแม่เลยลูกแม่ขอรัก
ไปแล้วไปแล้ว
นาตยาไปสิไปไปเจ้าผัวแอบคุยโทรศัพท์แล้ว
ตามมาไหม กูบอกให้จับอะไร
รู้ก็คงพูดตั้งนานแล้ว
รถท่านใดที่จอดอยู่ริมแม่น้ำครับ